เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2567 ค่ะพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกประชุมด่วนตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์และตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจปคบ.เพื่อประชุมสั่งการคดีต่างๆที่มีประชาชนตกเป็นผู้เสียหายจากการชักชวนลงทุนในรูปแบบต่างๆพร้อมมอบหมายให้ตนเองเป็นผู้ควบคุมดูแลคดีทั้งคดีหลอกขายทองปลอมเครือข่ายแม่ตั๊กป๋าเบียร์ล่าสุดคดี The Icon ที่มีการหลอกให้ลงทุนโดยมีการดึงศิลปินดารานักแสดงชื่อดังร่วมเป็นเครือข่ายเพื่อดึงดูดให้ประชาชนเข้าร่วมลงทุนจำนวนมากตามที่ปรากฏเป็นข่าวโดยเบื้องต้นตนเองได้สั่งการให้บก.ปคบ.ตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อรับแจ้งความจากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและตกเป็นผู้เสียหายซึ่งในวันที่ 10 ตุลาคม 2567 เวลา 12 นาฬิกาตนเองจะลงพื้นที่ไปติดตามคดีด้วยตัวเองค่ะส่วนที่จะมีการเรียกศิลปินดารานักแสดงที่ปรากฏทางโซเชียลมีเดียลักษณะเป็นพรีเซนเตอร์หรือมีตำแหน่งใน The Icon มีการพูดหรือเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุนด้วยหรือไม่นั้นเบื้องต้นจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดทุกองคาพยพก่อนรวมถึงเชิญผู้เสียหายมาให้ข้อมูลขณะนี้จำนวนผู้เสียหายยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ยืนยันว่าหากมีข้อมูลและพยานหลักฐานก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนอย่างครบถ้วนค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN